สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ลูกกอล์ฟจะมา cover เพลงของพี่วงสแตมค่ะ กับเพลงที่มีชื่อว่าสบู่ กว่าก๊อฟจะร้องเพลงนี้ได้หลายรอบมากเลยค่ะ ลองฟังดูนะคะ วันนั้นเธอทำเกินเหตุไปหรือเปล่า เก็บกระเป๋าและเดินจากไปไม่เหลือใยดี ทิ้งความหลังและตัวฉันเอาไว้ในห้องห้องนี้ ฉันอยู่กับมันทุกวันทุกวินาที รู้ไหมแม้มันจะผ่านมานานเท่าไหร่ แต่ฉันก็ยังหายใจด้วยความหวังน้อยนิดที่มี ว่าคงมีสักครั้งเธอคิดถึงห้องห้องนี้ จะได้เปิดประตูต้อนรับเธออีกสักที ผ้าผืนนี้ ฉันยังเก็บให้เธอไว้เช็ดหน้า สบู่ก้อนนั้น แม้จะแตะต้องมันยังไม่กล้า รูปคู่ใบนี้ ขอโทษฉันทำเปียกไปแล้วด้วยน้ำตา กลับมายืนคู่กันอีกทีได้ไหม กล่องใบ นั้น ฉันยังวางไกลตัวไม่ห่าง กระดาษเธอเขียน ฉันยังแขวนเอาไว้ข้างหน้าต่าง สิ่งที่เธอลืมไว้ มันให้อภัยเจ้าของแล้วทุกอย่าง ตัวฉันก็ไม่ต่าง ตอนนี้ขอแค่เธอ กลับมา ตัวฉันก็ไม่ต่าง ตอนนี้ขอแค่เธอ กลับมา ขอบคุณค่ะ